สบายดีพี่น้องเบิดสุกูสุคนเด้อจ้า ทักทายสบายดียามแลงเด้อจ้า มื้อนี้สาวมิงก็มีเมนูสิมาแนะนำพี่น้องเด้อจ้า นั่นก็คือลาบซี้นงัวนั่นเองจ้า นี่ก็คือซี้นงัวเด้อจ้าพี่น้องซี้นสดๆเลยจ้า แล้วก็มีคะน้า มีหนัง มีเพี้ย มีแป้งนัว มีเกลือ มีข้าวคั่ว มีหมักเผ็ดป่น น้ำปลา ส่วนอันนี้ก็คือผักกินกับเด้อจ้า มีผักกาดขาว ผักหอมป้อม ผักบัว หมักถั่ว ผักขาวทอง ผักเสริม แล้วก็อันนี้ก็คือหมักเผ็ดเด้อจ้า หมักเผ็ดเอาไว้กินกับหรือว่าเฮ็ดลูกโดดเด้อจ้า มีหน่อไม้ต้มกินกับเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเริ่มเฮ็ดกันเลยเด้อจ้า เราก็มาซอยเด้อจ้าพี่น้อง อย่างแรกเรามาซอยซี้นก่อนเด้อจ้า หรือว่าถ้าผู้ใดมักแหลกๆก็ผักเอาก็ได้เด้อจ้าพี่น้อง ผักให้มันมุนๆ แต่ว่าอันนี้สาวมิงสิซอยเอาเด้อจ้า ซอยแผ่นบางๆ พอดีคำเด้อจ้า แบบนี้จ้าพี่น้อง บางๆ พอดีคำ หลังจากเราซอยซี้นแล้วเราก็มาซอยคะน้าเด้อจ้าพี่น้อง คือคะน้านี่เราเอาไปลวกน้ำก่อนเด้อจ้า ไปลวกน้ำให้มันหดก่อน ก็ลวกแป๊บเดียวเองก็ได้แล้วจ้ะพี่น้อง ซอยเป็นตอนบางๆ พอดีคำพอดีแซ่บเด้อจ้า ซอยแล้วแล้วเด้อจ้าพี่น้อง กาหลังจากซอยแล้วสาวมิงก็สิเอาไปคั่วเด้อจ้า สาวมิงสิเฮ็ดลาบซี้นสุกเด้อจ้า แต่บางคนก็อาจสิเฮ็ดลาบดิบเนาะ แต่มื้อนี้สาวมิงสิเฮ็ดลาบสุกเด้อจ้า ก็เราสินำไปคั่วกันเลยเนาะ นำซี้นมาคั่วเด้อจ้าพี่น้อง ใส่น้ำหน่อยหนึ่งเด้อจ้า ใส่น้ำเพียลงไปเลยเด้อจ้าพี่น้อง คั่วใส่กันเลย เราก็คั่วไปเรื่อยๆเด้อจ้าพี่น้อง กะกะเอาว่าเรามักส่ำใด ผู้ใดมักสุกหลายก็คั่ว คั่วไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อยๆ ใส่แป้งนัวเด้อจ้า ใส่เกลือหน่อยหนึ่งจ้า ซี้นเฮาตอนนี้ก็สุกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เฮาก็สิเริ่มมาลาบกันเลยเด้อจ้า ใส่หมักเผ็ดป่น แล้วแต่ผู้มักเด้อจ้าพี่น้อง มักเผ็ดกะใส่หลายๆก็ได้เด้อจ้า ใส่ข้าวคั่ว ใส่น้ำปลาเด้อจ้า บางคนมักใส่ปลาแดกก็ใส่ปลาแดกก็ได้เด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้สามีใส่น้ำปลาเอา แล้วก็คนให้มันเข้ากันเด้อจ้า พอคนแล้วเราก็ซีมรสชาติเด้อจ้าพี่น้อง มักแบบใดเราก็ปรุงเอาแล้วก็เราก็มาใส่ผักเด้อจ้า ผักบัว ผักหอมป้อม ผักเสริม เราก็มาใส่แล้วก็คนให้มันเข้ากันอีกเด้อจ้า ลาบซี้นงัวจ้าพี่น้อง แซ่บเด้อจ้าพี่น้อง ป้าพี่น้องเบิ่งดู หอมเป็นตาแซ่บอีหลีเด้อจ้า ป้าพี่น้องเป็นตาแซ่บอีหลีเด้อจ้า หอมคักอีหลีแล้วแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ลาบซี้นงัวสุกเด้อจ้า ป้าพี่น้องมึงดู เป็นตาแซ่บอีหลีเด้อจ้า มีหมักเผ็ดนำเด้อจ้าพี่น้อง หมักเผ็ดดิบ ผู้ใดมักเผ็ดก็กัดหมักเผ็ดดิบก็ได้เด้อจ้า จ้า แล้วก็มีผักกินกับนำเด้อจ้าพี่น้อง ผักกาดขาว ผักนางเลิศ ผักชี ผักถั่ว แล้วก็มีหน่อไม้ต้มนำเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อจ้า
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนมาเด้อพี่น้องเด้อมากิน
มาเด้อจ้าพี่น้อง
ข้าวแลง
มา
ข้าว
นำ
กิน
แลงนำกันพี่น้อง
กินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า
สบายดีพี่น้อง
<coughs> สีมือสามีกับ
โอ้เป็น
น้องสาวประเทศนำกันพี่น้อง
โดยแม่
กู
อ่า
น้องนนท์จะไว้ดีเอฟซี
สวัสดีลูกสวัสดีลูก มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อจ้าพี่น้อง
อันนี้นี่ฮะ นี่ได้ถึก
หน่อไม้ต้มอันนี้
มักสุดตัวนี้ได้พี่น้องน้อยต้ม
อีแม่เป็นต้ม
ตัวนี้ก็มี ยังไงลาบ
ลาบซี้น
ลาบงัวลาบชิ้นงัว
สีงัวสุก
แต่เป็นแบบซุปสำลาพี่น้องเป็นน้ำตกเนาะ
แม่
แล้วก็กินกับผักกาดขาวกับยังไง
ผักกาดผักจังเลยผักซี่เด้
มาเด้อพี่น้องเด้อเดินกันพี่น้อง ไปเข้ามา
ทำยากทำไปเอามาเลย
กุ้งมานั่งเหยียดแขนคือเก่าพี่น้องยังโคตรขาวมาได้
มักเผ็ดกับกับเอาได้ไหมเผ็ด นอน
ครับ
มันได้ใส่ปะ
มาเด้อมากินกันเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวสามัคคีเด้อจ้าพี่น้องกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน
มาเด้อแม่แม่แม่แอดมากินข้าวนำกันเด้อ
เอฟซีนำเด้อจ้าพี่น้อง
แม่แอดขึ้นเมื่อคืนนะแม่แอดเนาะ
แม่นเมื่อคืนนี้
แม่แอดส่ง ส่งมาถาม
โดยแม่
ว่าจะโทรมากับข้าวเวียกคนไหนจะโทรมาลมในแม่ แม่ก็ถามลูกชายคนอยู่บนเนาะ ไปโรงเรียน
ลูกชายแม่
ถ้าไปโรงเรียนระวันนี่ไปจากเขาเลย
วันนี้บ่ ไปโรงเรียนเนาะ
บอกเราจะไปโรงเรียนเนาะ
แม่เพิ่นก็ส่งมาถามว่านี่เพิ่นถามว่า
บ่
ก็
บ่เห็นเห็นคลิปเราก็บ่เห็นคลิป
เว้นในคลิปเมื่อวานนี้
เพราะว่านี่ก็เลย วุ่นๆในพี่น้องครับแม่ก็พอเพิ่นก็มาจะ
อะไร
มาจะหน้าเมื่อยเลยพักผ่อนพี่น้องพักกันพักผ่อนวัน
เอาคนไปเกี่ยวข้าว
แม่นเมื่อวานนี้ก็วุ่นๆจ้ะพี่น้อง
แล้วก็เมื่อวานอีกอย่างก็กุ้งตัดไผ่บนยิบพี่น้อง ตัดแต่เพิ่นยิบเข้านะตัดไผ่ยิบเลยบ่ได้ถ่าย ก็ต้องขอโทษขออภัยนะไม่เป็นไร
วุ่นวายหลาย
ต้องขอขอบคุณแม่แอด
โดยแม่ขอบคุณแม่แอดนะจ้าแล้วก็ขอบคุณ
เป็นห่วง คุณหลายๆเด้อขอบคุณทุกคนเนาะ
เอฟซีหลายๆนะจ้า
กินข้าวเด้อแอดเอ้ยแม่เอ้ยกินข้าวเด้อ
ว่านี่ก็แม่แอดเพิ่นก็ว่า
ซีทุกคน
เป็นห่วงอะนะเพิ่นก็เลยส่งมาถาม ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าแม่เอ้ยแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี นำเด้อจ้า น้องอนนท์จ้ะจ้าว่าหยังบ่ลูก
บ่สอนยังกินอย่างเดียวขนมมุ้ยบ่ซบ
กินขนมกินอย่างทุกอย่างไปเลย
เอาบ่ลูกเอาบ่ กินบ่
กินกินน้ำกินได้เบิด
น้ำแม่บ่
กินได้หมดทุกอย่าง
ติดนะเช้าเถอะ
อืม
โอ้กินผักก็สิกินน้ำ
ติดนะเช้าบ่อ้าเนาะเอิ้นอ้าเนาะเขาสิเอิ้นนะเช้า
อ้าว แม่นอ้า
บอกนั่นแล้วน้องมันเมื่อกินฮอดแล้ว
ทำไมมาป้าอีพ่ออีแม่
เอาไว้พอ
พ่ออีแม่คิดฮอดแล้ว คันว่าบอกกุ้งเพิ่นดีใครแน่ก็ย่างได้ก็เท่านี้ก็สิเมื่อจ้ะพี่น้อง
ให้แน่แล้วก็เมื่อย่างได้แล้วก็
เมื่อ
ครับ
มาป้าอีพ่ออีแม่ คิดฮอดอานนท์แล้วบัดนี้
อันนั้นเอาไว้อยู่นี่
แม่จะเป็นไข้กินฮอดแล้วนกินฮอดหลาน มื้อหน้ากลับมาจอบเนาะ มาจอบร้านแป๊บนึงพี่น้องคาเกี่ยวข้าวนะครับ
แม่เฒ่าจนไข่กินฮอด
แม่เฒ่าเพิ่นมายามมื้อนะเพิ่นว่าคิดฮอดน้องอานนท์คิดฮอดหลายจนเป็นไข้บัว มื้อก่อนแม่เนาะ อ่ามื้อก่อนนี่พ่อก็พาอีแม่ขึ้นมาลินนำ
ไอ้นนท์บ่กินฮอดข้าวบ่ลูกเจ้าอืม
แค่นี้แม่มามื้อนั้นก็ จื้นดีใจเลยแม่มามื้อนั้น แม่ว่าก่อนจองมากับมาแวะหาอนนท์ก่อน ฮอดเห็นอันหนึ่งก็ยังดี
บัดเมื่อเพิ่นทางนี้กินฮอดอีกบ่
แม่น แต่ก็ด้นๆก็สิขึ้นมาย่างแม่นะ
บอกเขามีจังน้อยไหมคะนั้นไหมนะ
แม่จุคอย
มีก็ใหญ่มาแล้วเด็กเนาะ
นี่แม่ว่าเอาไว้พี่แม่ว่า
มีเล็กน้อยเนาะ
บอกไปแน่แรกไหน นน
มีผู้ใหญ่เนาะมีแต่ผู้ใหญ่มีบอลยอกด้วยเนาะ
อยากบ่ลูก
พูดนั่น
เนาะเนาะ มีบอลยอกด้วยเนาะ
โอ้ย โอ้ย
หยอกเขาลูก
ส่งมันส่งมันก็ได้
ครับช่วงนี้มันบ่ค่อยแอบเลยเนาะพี่น้องไปให้
แม่
มีมีแต่จะคาดมันเนาะคือ
ให้เกาะกลาง
เสียงรถเสียงล่างก็อาจสิดังนะเด้อจ้าพี่น้อง
ให้บ่ได้ให้ขนมอัดเข้าไป
เพื่อนแคมทางเสียงรถอาจจะดังแน่ นั่นนั่นใจลูก อ่าคลิปนี้ก็คันซามิงเว้าบ่คักบ่แน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้อง ซามิงก็เว้าบ่ค่อยเป็นปานใดเด้อจ้า ก็คันมีหยังก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อจ้าพี่น้อง
ตั้งแต่บ่กุ้ง เกิดอุบัติเหตุก็ให้ชามิงเมิดเป็นคน บริหารช่องพี่น้อง
แม่น สมิงเว้าบ่คักบ่แน่ก็ขอโทษขออภัย
จะตื่นก็บ่นอน
เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้าหรือว่ามีคำแนะนำก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อจ้าพี่น้อง
คอมเมนต์มาได้ได้พี่น้องเด้อ
สมิงกับบ่กุ้งก็รับฟังจ้าพี่น้อง ก็สิพยายามแบบปรับปรุงให้มันดีขึ้น แต่เอ้ย ไปใส่น้ำปลาได้ของไปใส่ปลาแดก
อืม
ใส่น้ำปลาไหม
เริ่มปากก็แซ่บ
นั่งโดนกับปวดแขนพี่น้อง
ทุบก็บ่ได้
อืมถูกแล้วมัน เก่งเลยเนาะเก่งบ่าย
สนุกและปีนี้จุเพิ่นนะทั้งอายทั้งน้อง บ่ได้เกี่ยวข้าว
บ่ได้ข่าวบ่ได้ดำนะ
หน่อยเฮ็ดนาแซงอีก
แม่นเจ็บทั้งสองคนเลย
ไหนลูก
จับนะ
ไหนอันนั้นนั่นไหนนาปีนี้
เด้อพี่น้องเด้อ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็
นอน
ไอ้คนนั้น
ขอลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง
เข้าไป
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวกุ้งแล้วก็สาวมิง ก็ดูแลรักษาสุขภาพเด้อจ้าพี่น้องไปไสมาไสก็ ให้ระมัดระวังเด้อจ้าพี่น้อง ฝากเด้อจ้าช่องกุ้งบ่าวลาวน้องอนนท์เด้อจ้าพี่น้อง จ้า
สบายดีพี่น้อง
ลาไปก่อนเด้อจ้าสบายดี
ดีเด้อ
บ๊ายบายพี่น้องพ้อกัน
บาย
บายนน
คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบายจ้า
บายไหมลูก
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
นอนเลย
บายนะลูก
บายลูกบายอันนี้เด้เด้อ่า
เด้เด้